สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูก วันนี้ผมแนะนำ Bubble Shop ครับทุกคน มีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้น และมีแพ็กอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคน แถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้ username เท่านั้น บริการไวปลอดภัย 100%สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมอ้าวเฮ้ยช่องไหนจะติดตาม <laughs> ตอนนี้อยู่กับเกม Toilet Tower Defense นะครับทุกคนก็วันนี้นะฮะพี่ๆจะมาทำคลิปรีวิวนะครับผม ตัวละคร 5 ตัวนะที่คนไม่ค่อยสนใจเล่นกันแต่มันโหดมากเลยนะครับทุกคนปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะครับก็ตัวไหนจะเป็นไงบ้างมาดูกันนะเนี่ย5ตัวนี้นะทุกคนก็ไปดูอันดับที่ 5 ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาดูกันเลยดีกว่านะอันดับที่ 5 ของเรานะทุกคน Bullet Cameraman นะครับตัวนี้ทุกคนมาดูกันนะฮะว่าโหดยังไงที่ผมบอกนะก็คือตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือตีไวมากครับ และก็อย่างที่2นะครับคือนี่ครับ ระยะ blast นะครับผม blast range ก็คือระยะที่มันโจมตีวงกว้างนะฮะมันมากถึง 25 เลยนะครับ 25 นี่มันกว้างมากๆมากๆมากๆเลยทุกคนเพราะว่าตัวปกติส่วนมากอยู่ที่ 5 ที่ 8 แล้วก็ 15 นะครับแต่ตัวนี้ล่อไปถึง 25 เลยครับทุกคนระยะแบบความกว้างของวงแบบระเบิดของ damage ของเขานะทุกคนเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูกันนะว่าโหดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับค่าอัพ 1,600 นะฮะก็ตอนนี้ damage เป็น 4,000 แล้วนะทุกคนมันจะมีวงโจมตี 2 วงนะเห็นไหม เหมือนมันจะเป็นใช้เป็นการโจมตีแบบระยะกว้างกับเหมือนเป็นปืนนะครับทุกคนต่อไปนะ 4,000 นะครับก็ damage เป็น 6,000 แล้วฮะตอนนี้นะครับแล้วก็ cooldown เป็น 0.5 แล้วนะตอนนี้นะตีไวขึ้นนั่นเองนะทุกคนต่อไปครับ 8,000 นะครับ damage เป็น 14,000 แล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับผมแล้วก็ระยะระเบิดนะถึง15 หน่วยแล้วครับ15 หน่วยนี้เยอะมากแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ15 หน่วยนี้เยอะมากแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ cooldown ก็เท่าเดิมนะครับ ส่วนระยะ 30 นะครับ damage 14,000นะฮะต่อไปนะขั้นที่ 5 นะครับ ขั้นที่ 5 มาปุ๊บขั้นที่ 5 นะครับก็ damage เป็น 13,250 นะครับแล้วก็ cooldown เป็น 0.25 นะทุกคน และก็ตอนนี้นะฮะระยะระเบิดคือ 25เลยทุกคนกว้างไหมโคตรกว้างครับทุกคนตัวนี้นะฮะคือกว้างมากนะทุกคนระยะระเบิดเขานะเห็นไหมครับเขาจะใช้อาวุธหลากหลายมากเลยครับทุกคนในการต่อสู้นะฮะตัวนี้ เจ๋งมากนะครับตัวนี้นะฮะแต่ตัวนี้ข้อเสียเลยก็คือมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีเกราะนะครับเพราะอย่างว่าแล้วมันเป็นตัวละครตัวจิ๋วนะฮะตัวละครเล็กขั้นต่อไปอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งตันแล้วนะตอนนี้นะฮะนี่ครับ damage คือเวอร์จัดนะทุกคนตอนนี้นะฮะ และระยะระเบิดคือเขากว้างมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่คนไม่ค่อยใช้กันนะทั้งที่วงตัวละครวาง hitbox ก็เล็กด้วยนะเห็นไหมครับวางซ้ำๆซ้ำๆกันแล้วก็แถมวงโจมตีก็กว้างด้วยนะครับคนไม่ค่อยใช้กันไม่รู้เพราะอะไรนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่า มันมีตัวอื่นที่ดีกว่าหรือเปล่านะฮะโอเคตัวต่อไปนะฮะอันดับที่4นะทุกคน นี่ครับ ไท Toilet Man นะทุกคน Toilet Man นะครับตัวนี้นะฮะน่าสนใจมากครับวงของเขานี่มันมีหลากหลายมากครับ มีวงชั้นในวงชั้นนอกนะทุกคนแต่ครับข้อเสียอะไรก็คือไม่มีป้องกันอีกแล้วครับทุกคนก็คือไม่มีป้องกันอีกแล้วนี่คือข้อเสียของเขานะฮะก็คือโดนทีนี่คือหัวเหม่งเลยนะฮะก็ค่าอัพนะขั้นแรก 5,000 นะ damage เป็น 17,000 แล้วตอนนี้นะครับผมขั้นต่อไปนะ 17,000 นะฮะผม เป็น damage 60,000นะครับตอนนี้นะฮะขั้นต่อไปนะ28,000นะครับรอเงินก่อนนะตอนนี้ อันนี้ขายตัวนี้ทิ้งก่อนปึ๊บเห็นไหมครับทุกคน damage คือมันเวอร์มากนะตัวนี้นะครับทุกคนแถมมันเหมือนจะเป็น Full AOE นะครับตัวนี้นะครับ Full AOE ด้วยนะฮะเพราะมันมีวงด้านในนะครับเห็นไหม28,000เงินใช้เงินเยอะเหมือนกันเนี่ย เงินพอแล้วอัพไปเลยครับปั๊บนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับโกงไหมวงกว้างมากครับแล้วแถมมีวงชั้นในอีกนะเป็นวง Full AOE นะครับชั้นนี้นะฮะ น่าสนใจมากนะครับวงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ใช่ไหมครับ2ตัวนี้แต่ไฮไลท์อยู่ที่อีก3ตัวนะครับทุกคนอันดับที่3นะครับ นี่ครับผมยกให้ตัวนี้ครับผม Vampire Camera นะฮะทุกคนตัวนี้โคตรเก่งนะความแข็งแกร่งของเขาไม่ใช่อะไรมากมายครับผมก็คือเขาจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรนะฮะโคตรเก่งเลยทุกคนนะเดี๋ยวดูฮะอัปเกรดไปปึ๊บ มันจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้นะครับต้องวางสแปมเยอะๆนะทุกคนคือเขาเก่งมากเลยนะมันจะเปลี่ยนศัตรูนะฮะ ให้กลายเป็นพวกเราได้นะครับแล้วเราวางไปเยอะๆอย่างเงี้ยวางสัก 4-5 ตัวอะไรเงี้ยทุกคนมันจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรเหมาะการ PVP มากเลยเห็นไหมครับ แล้วมีโอกาสเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะทุกคนแวมไพร์ตัวนี้เก่งมากๆเลยครับทุกคนและแถม slow ด้วยนะฮะแต่มันตีแค่ฮิตเดียวเนาะ แต่ฮิตเดียวแล้วก็ตัวเดียวด้วยนะครับทุกคน เป็นตัวที่เก่งนะครับผมก็ค่าอัพเดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะทุกคนก็ขั้นแรกนะฮะ 1,000 นะครับผม damage เป็น 10,000 นะครับผมขั้นต่อไป 3,000 damage เป็น 25,000 นะฮะระยะเป็น 45 นะครับขั้นต่อไป 4,500 นะครับผม damage เป็น 50,000 นะฮะระยะเป็น 50 นะครับขั้นต่อไปเป็น80,000 นะครับผมระยะเป็น 60 นะขั้นต่อไปนะครับตันแล้วนะครับ damage เป็น 120,000 นะฮะแล้วก็ระยะเป็น 70นะครับระยะคือกว้างมากครับทุกคนแล้วมันแบบมันเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ทุกคนโคตรโกงอ่ะนะฮะความสามารถนี้คือมันโกงจริงๆนะผมชอบมากเลยนะครับและต่อไปนะฮะอันดับที่2นะทุกคนอันดับที่2ทุกคนอาจจะตื่นเต้นนะว่าเฮ้ยต้องเป็นตัวนี้แน่ๆเลยนะครับไม่ใช่ครับตัวนี้ครับผมอันที่2นะฮะตัวนี้ครับผมทุกคนคงงงดิตอนแรกคิดว่าเป็นอันดับ1ใช่ไหมไม่ใช่เลยฮะนี่ครับตัวนี้ เห็นไหมฮะสมเป็นอันดับ2ไหมทุกคนเก่งไหมโคตรเวอร์ครับทุกคนตัวนี้นะฮะเวอร์จัดนะวงมีอะไรแบบหลากหลายมากมายนะฮะแต่ข้อเสียของเขาเลยก็คือตัวเขาใหญ่ครับผมแต่ hitbox เขาเล็กนะเห็นไหม hitbox เขานิดเดียวเองนะฮะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ hitbox คือแบบ เล็กมากนะทั้งที่แบบตัวก็ใหญ่นะทุกคนเป็นตัวที่โกงนะครับแล้วก็ค่าอัพนะ 1,000 นะครับ damage เป็น 2,000 นะฮะต่อไปนะฮะ 6,700 แล้วครับตอนนี้นะครับระยะเป็น 48 นะทุกคนขั้นต่อไปครับ 11,000 แล้วครับตอนนี้ ก็ตอนนี้มี slow toilet 100% นะฮะแต่เหมือนจะ slow ได้แค่ toilet ตัวเล็กๆนะครับทุกคนต่อไป 9,000 นะครับ damage เป็น 16,000 แล้วทุกคนแล้วความสามารถของเขานี่คือเขามีเจาะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมนะทุกคนตอนนี้นะฮะเห็นไหมมันสามารถแบบดูดกลืนไปด้วยเห็นไหมอย่างเก่งเลยทุกคนดูดิมันสามารถจับได้ด้วยนี่คือความสามารถของเขานะหลากหลายมากๆตัวนี้นะครับความสามารถหลากหลายมากขั้นต่อไปครับผมขั้นที่6แล้วตอนนี้ damage เป็น 20,000 แล้วทุกคนนะฮะเป็น 20,000 แล้วนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็ cooldown 0.2 วิเองเท่านั้นนะฮะคือโกงมากตัวนี้นะครับโกงมากๆเลยนะฮะขั้นต่อไปนะครับทุกคนตันแล้วครับ damage เป็น 26,000 นะฮะแต่ cooldown นี่ไวมากครับนี่เห็นไหมความโกงของเขาคือมีอาวุธหลากหลายครับทุกคน อาวุธมันหลากหลายนะครับแล้วก็ DPS มันสูงมากครับ เก่งมากครับตัวนี้เห็นไหมโคตรเทพนะฮะ มันสู้ได้แบบดีมากเลยนะทุกคนตัวนี้โอ้โหดูครับเวอร์จัดเวอร์จัดนะฮะ จับศัตรูขึ้นมานะกินจับกินจับกินจับกินนะฮะ โคตรโกงนะความสามารถเหมือนดิวไททัน ล่างอันนี้เลย ultimate เลยนะทุกคน เห็นไหมครับโกงมากครับต่อไปนะฮะตัวสุดท้ายนะครับทุกคนตัวนี้นะทำไมถึงได้อันดับหนึ่งมาดูกันนะครับทุกคน ความโกงมันโกงจริงตัวนี้นะครับถ้าเกิดมี shiny นี่ยิ่งเก่งเลยทุกคนนี่ครับความโกงของเขาคือไม่มีอะไรครับ เป็นโจมตีแบบรูปแบบเดียวนะแล้วก็โจมตีกว้างมากครับเป็น15เห็นไหมครับระเบิด15นะฮะซึ่งเห็นไหม ซึ่งอะไรครับมันมีเกาะให้ด้วยครับแล้วแถมมันวางได้แบบใกล้ๆชิดๆอย่างนี้เลยนะดูฮะวางไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะปึ๊บปึ๊บวางไปเรื่อยๆเลยฮะ วางไปเยอะๆเลยครับทุกคนตัวนี้นะฮะ วางไปเลยไม่ต้องซีเรียสเลยนะฮะเรื่อง hitbox นะฮะ ดูครับสแปมวางไปเลยครับทุกคน วางไปนะฮะถ้าเกิดมีเป็นใช้ติด shiny นะครับจะเก่งกว่า godly เก่งกว่าหลายตัวเลยทุกคนแล้วก็ดูครับการโจมตีของเขานะฮะ มันโกงมากครับแล้วแถม slow ด้วยนะฮะเห็นไหมครับมันดีมากครับคือแบบ damage ไม่ต้องคิดมากเลยก็คือโจมตีแล้ว damage เข้าทันทีเลยไม่ต้องแบบรอ damage อะไรยุ่งยากนะมีฮิตเดียวเลยมีบล็อกเดียวเลยนะครับโกงมากๆครับและแถมค่า up ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยนะฮะทุกคนค่า up ก็คือถูกมากนะฮะค่า up ก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะก็ขั้นแรกนะฮะ 3,000 นะทุกคนก็ damage เป็น 15,000 แล้วเห็นไหมแรงไหมขั้นต่อไปนะผม 6,000 นะฮะ damage ก็เป็น 30,000 แล้วครับตอนนี้นะฮะขั้นต่อไปลองเงินก่อนนะนี่เห็นไหมมันโกงเห็นไหมทุกคนเก่งกว่าตัวอื่นหมดเลยในบรรดาพวกนี้นะครับตัวนี้ที่ได้อันดับ2เพราะเหตุผลเลยก็คือ1ตัวมันใหญ่ครับผมนี่ฮะตัวมันใหญ่นะฮะ อย่างที่2นี่ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ การใช้งานประโยชน์ของมันเนี่ย late game อันนี้ดีกว่าครับ late game นี้ดีกว่าเยอะเลยนะฮะเพราะว่ามัน damage มันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแยกกันนะอันนี้ตัวนี้มัน damage มันแยกกันนะทุกคนมันจะมีทั้ง damage วงอันนี้ damage วงนู้นวงนี้ตรงนั้น damage มันแยกกันอ่ะ แต่นี่คืออันเดียวมัดรวมเลยนะครับซึ่งมันจะโดนทุกตัว damage แสนหลักแสนแน่นอนนะถ้าเกิดเป็น shiny นะแต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาก็จะ 90,000 นะทุกคนอ่ะขั้นต่อไปนะทุกคนขั้นต่อไปนะครับอยู่ไหนวะไอตัวขั้นต่อไปนี่ฮะขั้นต่อไป 14,000 นะทุกคน damage เป็น 70,000 แล้วนะครับต่อไปเป็น 18,000 นะ damage ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ90,000 นะทุกคนก็ตามที่ตัวนี้ตันเลยนะครับทุกคนเป็นไงฮะ สำหรับ5ตัวนี้ทุกคนแนะนำให้ใช้นะอันดับ5กับอันดับ4นี่ยังไม่ต้องให้ใช้ขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่อันดับ3ขึ้นไปนะเหมาะมากๆที่จะใช้กันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ